สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว คิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดร.รักษ์ วรกิจโภคาทร กรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ EXIM BANK หัวข้อของการพูดคุยวันนี้ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องส่งออกต้องมาเกาะหน้าจอเลยครับ เพราะว่าวันนี้ EXIM BANK ชี้ช่อง กรีนโปรดักส์ เพิ่มโอกาสส่งออกขยายตัว มันยังไงครับ ดร.ครับ
อันแรกก็คือโลกของเราในวันนี้ครับมันก็เหมือนกับโลกที่ ผ่านช่วงระยะเวลาที่มันเลวร้ายมาแล้วนะครับก็คือช่วงโควิด
อ๋อ
-19 แล้วเราก็มาดูตัวเลขหลาย
ครับ
ๆ ตัวพร้อม ๆ กันไปนะครับว่าแล้วโลกเนี่ยมันฟื้นแล้วหรือยังนะครับ
อา
เราก็อาจจะดูจากภาพนี้ครับเป็นภาพง่าย ๆ ในคำว่าประเทศไทยเนี่ยก็เหมือนกับบ้านที่ถึงเวลาที่เราจะต้องรีโนเวทแล้วนะครับเราเริ่มดูจากตัวเลขของห้องรับแขก
ครับ ครับ
ซึ่งเหมือนกับการท่องเที่ยว
อา ครับ
วันนี้เนี่ยในมุมของการท่องเที่ยวเนี่ยเราคาดว่าเราน่าจะกลับไปอยู่ในมุมของจำนวน นักท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงระยะเวลาก่อนโควิดแล้ว
อา
ตัวเลขที่เราประมาณการคร่าวๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 35-36 ล้าน
อา
ซึ่งผ่านมา 4 เดือนเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวประมาณ
ครับ
12 ล้านคนเนี่ย
โอ้
พูดง่ายๆ 35 ล้านเราไปถึงแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นห้องรับแขกเราก็ดูดีหลังจากที่เราจะต้องมารีโนเวทใหม่นะครับ
อืม ครับ
ถัดจากห้องรับแขกไปเนี่ยก็คือห้องข้างบ้านหรือว่าส่วนต่อขยายของบ้าน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับการลงทุน ก็มาดูตัวเลขการขอการสนับสนุนจาก BOI เนี่ยซึ่งก็มีเม็ดเงินที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอยู่ถึงประมาณ 8.5 แสนล้าน เพราะฉะนั้นในภาพนี้มันก็เพิ่มขึ้นเกือบ
อืม
10%จากตัวเลขเดิมที่เคยมีก่อนโควิด
ครับ
มันก็เป็นการบอกว่าห้องข้างบ้านก็น่าจะไปได้ดีน่าจะสร้างเสร็จได้ดีสวยงามนะครับ
ครับ
คราวนี้มาดูในมุมของโรงรถที่เมื่อกี้คุณแซคบอกว่าการส่งออกเป็นยังไง
อา อา ครับ
โรงรถก็คือสิ่งที่เรากำลังจะต้องขับเคลื่อนออกไปหน้าบ้านหรือว่าไปสัญจรไปมา ภาพนี้ก็เป็นภาพที่บอกว่าตัวเลขส่งออกหลายๆคนบอกน่าเป็นห่วงนะ
อา
เพราะว่าไตรมาสแรกเนี่ยติดลบ แต่ถ้าเกิดเอาสิ่งที่มันเป็นในมุมของเทคนิคคือ
ครับ
abnormality ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทองคำหรือว่า
ครับ อืม
ผลไม้บางตัวผลไม้แช่แข็งที่มีการสั่งซื้อสูงมากในเมื่อเทียบเมื่อกับปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขมันไม่ได้ติดลบ
ครับ ครับ อืม
มันเป็นตัวเลขบวกอยู่ประมาณ
อืม
0.2% เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขในมุมของการส่งออกก็ยังไปได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็เป็นภาพที่บอกว่าตัวเลขการส่งออกไปได้ดี
ครับ ครับ
ในมุมของตลาดของโลกล่ะ
ครับ
ตลาดของโลกไปได้ดีไหม เราก็จะมาดูแล้วว่าตลาดที่เป็นตลาดหลักของเราอย่างอเมริกานะครับหรือยุโรปเนี่ย
อา ครับ
อเมริกาน่าจะบวกเกือบ10นะครับนั่นคือการเติบโตของอเมริกา
อืม ครับ
ยุโรปอาจจะ drop ลงมานิดนึง เพราะว่าอยู่ใกล้ คู่ขัดแย้งรัสเซียยูเครนก็จะ
อา
แต่ก็ยังอยู่ในแนวบวกก็คือประมาณ
ครับ
2% กว่าๆ
ครับ
CLMV ก็เกือบเกือบ6% ซาอุดีนะครับในตะวันออกกลางก็ประมาณเกือบเกือบ5% ในมุมเดียวกันออสเตรเลียมาแรงมากนะครับบวกซัดเข้าไปเกือบ
ครับ ครับ อา
25%ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ทำให้เห็นว่าในมุมของการที่กำลังจะออกจากบ้านคือตลาดส่งออกมันไปได้นะครับ
โอ้ อ๋อ
คราวนี้มาดูว่า แล้วไปได้เนี่ยใครได้ประโยชน์ในมุมของตัวคนตัวใหญ่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์อย่างเช่นรถยนต์
ครับ
EV
ครับ
มันมีการส่งออกสูงมากๆแน่นอน
อืม
คราวนี้แล้วคนตัวเล็กล่ะหรือว่าคนตัวไซส์กลางล่ะที่เป็น
ครับ ครับ
กลุ่มที่เราเรียกว่าพี่น้อง SME เนี่ยเขาได้อานิสงส์จากการที่ตลาดทุกอันเนี่ยกลับมา เติบโตเหมือนเดิมหรือเปล่าก็มาดูในเรื่องของข้าวอาหารทะเลนะครับอาหารสัตว์เลี้ยงเครื่องปรุงรสหรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ในการเดินทางเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ครับ ครับ
ทุกคนอยู่ในแนวบวกแล้วก็บวกมากกว่า 20% ทั้งสิ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการที่
อืม
confirm ตัวเลขของทาง EXIM confirm ตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์นะครับว่าในมุมของการส่งออกของเราเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นเครื่องยนต์ที่ทำหน้าที่ได้ตามปกติมันเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าสู่โลกใหม่ที่เราบอกว่าในมุมของโลกยุคใหม่เนี่ยเขาต้องการผลิตภัณฑ์ที่รักโลกหรือว่าอุตสาหกรรมที่รักโลกเนี่ยเรามีพระคัมภีร์ง่ายๆนะครับก็คือคุณทำ
ครับ ครับ อา
2P แล้วคุณจะได้ 4P
อ๋อนี่คือภาพนี้อา
อันนี้คือเป็นสูตรของทุกขนาดของทุกไซส์ของกิจการไทยเลยนะครับตั้งแต่คนตัวใหญ่คนตัวกลางคนตัวเล็ก
อา
เริ่มต้นจากการทำ 2P คืออะไรการปรับ process ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่องจักรที่
อา ครับ
กินไฟน้อยลงหรือว่าเครื่องจักรที่ปล่อยของเสียน้อยลงหรือว่ามีการปล่อยคาร์บอนน้อยลงตัวที่2ก็คือในเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
Product
อ๋อ
คุณต้องทำ Product ให้ตอบโจทย์นะครับตัวตนของ Product ของคุณต้องมี DNA
อืม
ที่รักโลกแล้วก็รักสุขภาพนั่นคือสิ่งที่ตอนนี้
อา
global trend หรือว่าตลาดโลกเนี่ยถวิลหาเพราะฉะนั้น
อา
สิ่งที่คุณได้มาแน่ๆตัวแรกนะครับก็คือ pricing
อานี่ไง
คุณสามารถตั้งราคาขายเนี่ยให้ได้มากกว่าราคาขายของของที่ไม่ได้รักโลกเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
30% แล้วเวลาตั้งราคาได้สูงกว่าสิ่งที่ตามมาคือบรรทัดสุดท้าย
ครับ อา
ก็คือกำไรนะครับก็คือ profit
อา ครับ
เนี่ยเราจะเห็นว่าการเติบโตของกลุ่มสินค้าที่เราเรียกว่า ESG หรือว่า Green Product เนี่ยสามารถเติบโตได้มากกว่าคนอื่นเนี่ย 2.5 เท่า แล้วก็ตัว P ตัวที่ 3 คือ Marketplace
อานี่นะครับ
คุณสามารถทำตลาดเนี่ยได้มากมายมหาศาล โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากฎหมายที่ออกมาเพื่อกีดกันทางการค้าเนี่ยในมุมของของที่ทำร้ายโลกเนี่ยมันมีเกือบจะ
ครับ
20,000 ฉบับละ
ครับ
ทั้ง 3 ซีกโลกที่เป็นตลาดหลักกับประเทศไทยเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าเมื่อไหร่คุณมี Green Passport เนี่ย
อา
คุณทะลุทะลวงเข้าตลาดพวกนั้นได้หมด และตัวสุดท้ายก็คือโปรโมชั่นมันก็จะลิงก์กลับมาในมุมของสถาบันการเงินโดยเฉพาะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐอย่าง
อา ครับ
EXIM เนี่ย เคยมีไหมครับคุณแซคว่าคนตัวเล็กได้สินเชื่อในราคา 4% กว่าๆเนี่ย
โอ้โฮ
มันไม่มีแต่มันมีเงื่อนไขว่าคนตัวเล็กเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะมี
ฮะ อา
DNA สีเขียว
อ๋อที่เราคุยมาทั้งหมดนะคุณผู้ชมตอนแรกเราพูดถึงว่าความพร้อมที่จะทำให้เราพุ่งออกไปคือการส่งออกต่อมาแน่นอนมันมีขวากหนาม ผมว่าในการทำธุรกิจมีเยอะแยะและนี่คือสิ่งที่เรากำลังแก้ pain point
ใช่ครับ
EXIM BANK มีอะไรช่วยไหมครับ
ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ Product Program
อา
ในมุมของคำว่าการ Go Green เนี่ยเราต้อง Go Green ได้ทั้ง 3 scope สินเชื่อตัวแรกที่เข้าไปจัดการกับ scope ที่1เนี่ย
ครับ
ก็เป็นในเรื่องของสินเชื่อเพื่อการปรับตัวนะครับก็คือ Exim Green Start นะครับซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ผ่อนปรนก็คือต่ำกว่า
อืม อ๋อช่องนี้
5เรามี Transformation ใช่ครับ
อา
Transform คือการเปลี่ยนตัวตนของตัวเองคือ scope 1 อัตตาหิอัตโนนาโถคุณต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองในมุมของการที่ไม่ทำร้ายโลกให้ได้
ครับ อ๋อ
นะครับใน scope ที่ 2 คือการใช้พลังงานของกิจการของคุณ
อืม ครับ
คุณมีพลังงานสะอาดใช้แล้วหรือยัง เราก็มีExim Solar Decarbon อันนี้ก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อให้ทุกคนสามารถ
อืม
Go Green ได้ แล้วทั้ง 2 สินเชื่อ
อืม
2 กลุ่มผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ
ใช้ได้ทั้งคนตัวใหญ่และคนตัวเล็กนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนก็คือไม่ถึง 5%และอันที่ยากที่สุดและมีจำนวนเยอะที่สุดก็คือ
อืม ครับ
scope ที่ 3 มันก็เป็นสิ่งที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นรายการว่าแล้วจะทำยังไงให้ supply chain คือห่วงโซ่คุณค่าเนี่ยในการส่งมอบสินค้าและบริการภายใน conglomerate หรือว่าภายในธุรกิจของตัวเองเนี่ย
ครับ
เรา go green ไปด้วยกัน วันนี้
อา
Exim ก็มีนวัตกรรมในการที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยให้คนตัวใหญ่จูงมือคนตัวเล็ก ซึ่งเป็น OEM เป็น
อืม
Supplier เป็น Vendor ภายใน
ครับ
Supply Chain ของเขาเนี่ย go green ไปด้วยกัน ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนปรนครับก็คือ
อา อา
scope 3 ก็คือ Green Value Chain ที่เรากำลังพูดถึงวันนี้ครับ
อืมแล้ว กราฟนี้จะบอกอะไรครับ
กราฟนี้กำลังจะบอกว่า Pain Point ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ทั้งโลกมันอยู่ที่ scope ที่ 3 คือการทำให้ Supply Chain ของทุกๆ ธุรกิจในทุกๆ อุตสาหกรรมเนี่ย Go Green ไปด้วยกัน วันนี้เรากำลังจะให้ความสำคัญกับ scope ที่ 3 ซึ่งมันเป็น Big Impact เป็น Big Bang
อา
ของการ Go Green ของคนทั้งประเทศครับ
โอ้งั้นสิ่งที่เรากำลังพูดถึงมันคือ EXIM BANK กำลังจะเสริมศักยภาพผู้ประกอบการเลยนะครับเนี่ย
ทั้งเครือครับแทนที่จะช่วยโดดๆเนี่ยวันนี้เราช่วยกันเป็นกองทัพละ
อืม
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นหากทำแบบนี้ EXIM BANK ต้องการอะไรพูดกับคุณผู้ชมเลยครับ
อันแรกก็คือเราอยากที่จะให้ทุกๆคนนะครับสามารถสร้างสภาวะแวดล้อมเนี่ยในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกันได้คนตัวใหญ่คุณก็ไม่สามารถที่จะฝ่าด่านเข้าไปในตลาดที่มีการกีดกันทางการค้าในมุมของสินค้าที่ทำลาย โลกนะครับหรือว่าทำให้โลกนี้มันสกปรกคุณทำตัวคุณเองสะอาดแล้ววันนี้คุณต้อง กลับมาถามตัวเองว่าแล้วคุณทำให้ supply chain คือคนตัวเล็กๆ เป็น SME นะครับที่อยู่ใน supply chain ของคุณเนี่ยสามารถ go green แบบคุณได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดทุกคนได้พาสปอร์ตสีเขียวก็คือ green passport ตั้งแต่คนตัวใหญ่ คนตัวกลาง คนตัวเล็กเนี่ย เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะรบกันได้เป็นในลักษณะของการพึ่งพาและพึ่งพิง รวมถึงการที่จะทำให้ทุกคนใน supply chain ของตัวเองเนี่ยไปในโลกที่มันสะอาดขึ้น requirement ต่างๆ ที่คุณแซคพูดมาว่ามันอาจจะเป็นchallenge มันอาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะเข้ามากระทบกีดกันทางการค้าเนี่ยวันนี้เราจะฝ่าไปด้วยกัน แล้วเราไม่ได้ไปฝ่าด้วยตัวคนเดียวเราฝ่ากันไปเป็นกองทัพนะครับ
ครับ เห็นไหมครับ นี่คือหัวข้อของการพูดคุยเลย เราจะสู้กัน Green Product คือสิ่งที่ EXIM Bank ยืนยันว่าคุณจะสู้ในโลกใบนี้ได้
ครับ
ขอบคุณวันนี้ขอบคุณดรนะครับ
ขอบคุณครับคุณแซคครับ
ครั้งต่อไปเรามาอีกนะครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามครับว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันรุ่งขึ้นอย่างไรสักครู่ครับ